จากความก้าวล้ำของเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ ถ้าพวกเราลองนึกย้อนหลังตึกตรองดูในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมาก และถ้ามองไปข้างหน้าในอีก 5 ปีข้างหน้า ผมคาดว่าเทคโนโลยีจะยิ่งมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากขึ้น และก็กระทบเข้ามาในชีวิตประจำวัน รวมทั้งกีฬาต่างๆของพวกเรา โดยเฉพาะกีฬาบริดจ์ของเรา มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาประกอบในการเล่น ในการเผยแผ่ ในการส่งเสริม ความก้าวหน้าต่างๆได้มากขึ้นมากขึ้น และคงจะยิ่งมากขึ้นอีกในอนาคต การจัดแข่งขันกีฬาบริดจ์ออนไลน์ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยในปี 2564 จะจัดขึ้นในวันที่ 6 และวันที่ 10 ธันวาคม 2564 การจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นการต่อยอดมาจาก Z Virtual เมื่อเดือนกันยายนที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทย จัดการแข่งขันออนไลน์สาธิตขึ้นเป็นครั้งแรก ประจวบกับในภาวะปัจจุบันซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ยังอยู่ในภาวะที่ยังต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่อยู่ สมาคมจึงได้ดำริจัดการแข่งขันกีฬาบริดจ์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยในปีนี้ขึ้นมาเป็นแบบออนไลน์ เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสและหลีกเลี่ยงประเด็นต่างๆที่จะทำให้เป็นอุปสรรคแก่นักกีฬา และอีกประการหนึ่งก็คือเป็นการส่งเสริมให้มีทักษะของนักกีฬาในการเริ่มการเล่นกีฬาออนไลน์มากขึ้น และเราจะพัฒนาการแข่งขันออนไลน์ต่อไปได้อย่างไร สมาคมกีฬาบริดจ์ตระหนักถึงข้อดีนานับประการของการจัดแข่งออนไลน์ในช่วงที่ผ่านมา เราจึงได้นำมาต่อยอดอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการจัดการอบรมผู้ฝึกสอนในระดับต่างๆ ระดับ 1 2 3 ได้ดำเนินการไปแล้ว และก็ได้นำมาอบรมผู้ตัดสินระดับ 1 ระดับ 2 ของสมาคมกีฬาบริดจ์แห่งประเทศไทยในรูปแบบออนไลน์ รวมทั้งมีการต่อยอดด้วยการให้ผู้ฝึกสอนต่างๆ ได้ติดต่อกับนักกีฬาที่เริ่มเล่นผ่านออนไลน์ มีการฝึกสอนให้คำแนะนำกันอย่างใกล้ชิด ส่วนนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ผู้ฝึกสอน ก็สามารถที่จะ ให้ความรู้นักกีฬาได้ง่ายขึ้น ลดข้อจำกัด ลดความเสี่ยงของการติดโรคระบาด อีกทั้งสามารถที่จะขยายขอบข่ายของการเล่นกีฬาออนไลน์ไปสู่ทั่วประเทศทุกโรงเรียนได้อย่างสะดวกสบาย ผมคิดว่าน่าจะเป็นคุณูปการ อย่างมหาศาลในอนาคตจากระบบออนไลน์ที่สมาคมกีฬาบริดจ์แห่งประเทศไทยกำลังพัฒนาอยู่ครับ จากการจัดการแข่งขันกีฬาบริดจ์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยออนไลน์ครั้งแรกนี้ เราจะส่งเสริมนักกีฬาไปสู่การแข่งขันในระดับนานาชาติต่อไปได้อย่างไร โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ทั้งสมาพันธ์กีฬาบริดจ์แห่งเอเชีย ทั้งสมาคมบริดจ์โลก ปัจจุบันนี้ได้มีโปรแกรมต่างๆในการแข่งขันในระบบออนไลน์ออกมาเรื่อยๆ และมากขึ้นมากขึ้น สำหรับของเมืองไทยและก็ในโซนเอเชียแปซิฟิก เราจะมีการแข่งขัน APBF ในช่วงปลายเดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นในส่วนของ นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน เราก็สามารถที่จะให้แมวมอง เจ้าหน้าที่สมาคม กรรมการสมาคม เข้ามาสอดส่องดูว่านักกีฬาคนไหนมีวี่แวว มีความสามารถในการแข่งขันในระบบออนไลน์ เราก็อาจจะเฟ้นตัวคัดเลือกตัวออกมา เพื่อเป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่จะสนับสนุนไปสู่ระดับนานาชาติ กีฬาบริดจ์สามารถพัฒนาคนได้ในทุกช่วงวัย ถ้าเรา นำกีฬาบริดจ์มาประยุกต์ดูประโยชน์ต่างๆของกีฬาประเภทนี้แล้ว ผมอยากจะเรียน ว่า ในช่วงเด็กๆ ตั้งแต่อายุ 7-8 ขวบก็สามารถที่จะเริ่มเล่นกีฬาบริดจ์ได้ กีฬาบริดจ์ก็จะให้ประโยชน์กับเด็กในรุ่นนี้เนี่ยด้วยการสอนให้ มีวิธีคิดเป็นระบบ พูดง่ายๆคือคิดเป็น คิดแบบบูรณาการ พอถึงจุด โตขึ้นก็สามารถเล่นเป็นกีฬา ฝึกสมอง ลับคมสมอง จนกระทั่งอายุเยอะๆ สูงวัย ก็ยังสามารถใช้เป็นกีฬาบริดจ์ในการ เป็นที่สัมพันธไมตรีระหว่างเพื่อนพ้องน้องพี่ กีฬาบริดจ์ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่า สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการลด อัลไซเมอร์ได้ถึง 30% ในผู้สูงวัย เพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้วเนี่ยกีฬาบริดจ์สามารถที่จะยังประโยชน์ให้แก่ นักกีฬาที่มีส่วนร่วมตั้งแต่ อายุน้อยๆ 6-7 ขวบจนกระทั่ง 8 9 10 100 ปี สมาคมกีฬาบริดจ์ มีความมุ่งหวังมีความมุ่งหมาย ที่อยากจะนำกีฬาบริดจ์มาต่อยอดอีก ส่วนหนึ่งก็คือนำมาใช้เป็นส่วนที่เสริมความสัมพันธ์ในครอบครัว กีฬาบริดจ์สามารถเล่นระหว่างเด็ก อายุ 7-8 ขวบ จนถึงวัยรุ่น วัยกลางคนยุคพ่อแม่ ผู้สูงวัยปู่ย่าตายาย เนื่องจากเป็นกีฬาที่ต้องเล่นเป็นคู่เล่นเป็นทีม 4 คน ดังนั้นในครอบครัวจึงเหมาะอย่างยิ่งที่จะใช้กีฬาบริดจ์มาเป็นจุดเชื่อมต่อเพื่อลดช่องว่างระหว่างวัยในครอบครัวได้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ประโยชน์ส่วนนี้เนี่ยจะสามารถนำมาพัฒนาต่อยอดให้กับครอบครัวของคนไทยได้ใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคตครับ สำหรับแนวทางในการพัฒนากีฬาบริดจ์ไปสู่ระดับนานาชาตินั้น สมาคมกีฬาบริดจ์แห่งประเทศไทย มีความมุ่งมั่นที่จะผลักดัน กีฬาบริดจ์ของเราให้สามารถเข้าร่วมแข่งขัน ในทุกระดับของนานาชาติ อาทิเช่น ถ้าเป็นในระดับเยาวชน เราก็มองถึงเอเชียนยูธเกมส์ ซึ่งจีนจะเป็นเจ้าภาพในปีหน้า หรือ Youth Olympic ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพในอีก 4-5 ปีข้างหน้า สำหรับใน ทั่วไปสำหรับกีฬาบริดจ์ทั่วไป เราก็มองถึง 4 เกม ซึ่งเรา กีฬาบริดจ์อยู่ใน charter ของ 4 เกมอยู่แล้ว หรือในระดับสูงขึ้นมาก็เอเชียนเกม ซึ่งกีฬาบริดจ์ก็ได้รับบรรจุเข้าไปแข่งขันที่หางโจวประเทศจีนในปี 2565 เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ในระดับโอลิมปิก ซึ่งเป็นระดับโลก ก็มีความพยายามของหลายๆหน่วยงานในการที่จะหาทางบรรจุ เข้าไปในโอลิมปิก ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอยู่ในอนาคตอันใกล้ เพราะฉะนั้นผมก็มั่นใจว่ากีฬาบริดจ์จะเป็นอีกกีฬาหนึ่ง ที่ นอกจากให้ประโยชน์กับ ทางประชาชนนักกีฬาในเรื่องของ กับวิธีคิด ที่เป็นระบบ วิธีคิดที่เป็นแบบบูรณาการแล้ว ก็ยังสามารถที่เป็นกีฬาที่เชิดหน้าชูตาของประเทศไทยในระดับการแข่งขันนานาชาติได้ในอนาคตครับ ในนามของสมาคมกีฬาบริดจ์แห่งประเทศไทย จะขอเชิญชวนเยาวชน นักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไป เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาบริดจ์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยออนไลน์ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 6 และ 10 ธันวาคม 2564 โดยมีรายละเอียดต่างๆ ท่านสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของสมาคม และที่เฟซบุ๊กของสมาคม หรือช่องทางประชาสัมพันธ์อื่นๆของสมาคมก็ได้ครับ สุดท้ายนี้ผมหวังว่ากิจกรรมของสมาคม จะสร้างประโยชน์ สร้างทักษะ สร้างความเพลิดเพลินและสนุกสนาน ให้กับทุกท่านที่เข้ามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับ